สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาตามหาพ่อบุญครับ บ่าวหน่องไปเอาเลขกับพ่อเพิ่น งวดที่แล้วพ่อเพิ่นให้ 738 738 เนาะ แตกสองโตออก มันก็เข้า 78 งวดนี้ เพิ่นว่ามาเอาอีก เพิ่นว่า เพิ่นให้มาแล้วละรอบหนึ่ง แต่เพิ่นบอกว่า อย่าเพิ่งเว้าลงคลิป เพราะว่าหยัง เผื่อพ่อได้มาอีก มื้อนี้ครับ เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็เลยมาหาเพิ่น ก็เลยได้เอาเลขมาฝากทุกคนครับผม เพิ่นบอกว่าเลขเก่าก็อย่าเพิ่งถิ่ม ซื้อติดไว้นำแหน่ 5 บาท 10 บาท เพิ่นว่า ให้ซื้อติดไว้นำ เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งถิ่มเด้อ 738 นะ อย่าเพิ่งถิ่ม เอาไว้ถ้าพิจารณา เพิ่นว่า เอาไว้ถ้าพิจารณา งวดนี้วันที่ 16 กันยา 66 เฮามารับโชคไปนำกัน อีกคือเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าเลขสามโตน่ะ เพิ่นให้มาหางเดียว เม็ดเดียว สามโตงวดนี้ให้มาหางเดียว เม็ดเดียว แต่ว่าเลขสองโต เพิ่นให้วิ่งตัวเดียว แต่ว่ามันก็มีเลขคู่ของเพิ่นอยู่ เพิ่นมักของเพิ่นเนาะ ผู้ใดมักก็ซื้อไว้ ถ้าผู้ใดบ่ทันมักก็ผ่านได้ครับ บ่ว่ากัน เพราะว่ามันมักไผมักมันตัวนี้ มันมักไผมักมัน แต่ว่าบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่าครับผม งวดนี้เลขพ่อบุญสิเป็นตัวใด งวดที่แล้ว 78 งวดนี้เฮามารับโชคกันคือเก่าครับผม เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปบุญสังฆทาน เพิ่นก็ได้เลขมา แล้วเพิ่นก็มานอนวันคืนวันพระ เพิ่นก็เฮ็ดเลขของเพิ่นนั่นล่ะ ตามประสาของผู้เพิ่นเคยให้ ผู้เพิ่นเคยเฮ็ด บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นเลขสูตรหรือบ่สูตรอิหยังของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นให้มาเนาะ ก็ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ช่วงอากาศเริ่มสิฮ้อนมาแน่แล้วล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน หลายคนก็ถามว่าบ่าวหน่องฝันยัง ยังครับ บ่ทันฝัน แล้วก็หลายคนที่ให้เลขฝันมา บ่าวหน่องก็จะพยายามเอามาเว้าสู่ฟัง ให้ได้หลายๆ คน ให้ได้ไว้ถ้าพิจารณา มาตอบคำถามนี่ที่ได้พบเจอบ่อยที่สุดก็คือ เป็นหยังคือบ่ให้เจ้าโตคนฝัน มาเว้าสู่ฟัง บางคนบ่สะดวกครับ หลายคนที่บ่าวหน่องเอามาเว้าน่ะ คือเพิ่นบ่สะดวก บ่าวหน่องก็จักสิตอบจั่งใดเนาะ เพิ่นบ่สะดวก คำว่าบ่สะดวกของเพิ่น เฮาก็อย่าไปก้าวก่ายของเพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สะดวก ก็บ่เป็นหยัง บ่าวหน่องเอาแต่ตัวเลขก็พอ เว้าให้บ่าวหน่องฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาถ่ายทอดให้เอฟซีฟัง แค่นั้นก็พอครับ คำว่าบ่สะดวกนี่ มันก็น่าจะเข้าใจกันเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็อยากให้เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่สะดวก ก็ซั่นสิเว้าสู่ฟังแล้วก็เอาตัวเลขไป ให้บ่าวหน่องเอาไปเว้าให้เอฟซีฟัง จั่งซั่นสิดีกว่านะครับเนาะ มา เว้าเลขพ่อบุญครับ เลขสามตัวเม็ดเดียวตัวเดียว สามตัวเม็ดเดียวตัวเดียว 697 ครับผม 697 ตัวเดียว แต่คันเลขวิ่ง พ่อลาวมักล่างวิ่ง 2 ครับ อันนี้พ่อเพิ่นมักเด้ พ่อเพิ่นมัก พ่อเพิ่นมัก หรือว่ามันเป็นเลขอิหยังของเพิ่นก็บ่ฮู้ละ แต่เพิ่นบอกว่า วิ่งตัวเดียวก็คือวิ่ง 2 เพิ่นจับคู่มาให้ 32 42 52 62 72 82 แล้วก็ 92 บ่มี 02 12 นี่บ่มี แล้วก็ 22 นี่บ่มีนะครับเนาะ อันนี้คือเพิ่นมัก คันสิวิ่ง 2 เพิ่นบ่เขียนให้ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นเขียนให้ เลขที่เพิ่นมัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เน้นล่าง เน้น 2 ครับ 32 42 52 62 72 82 92 ครับ ถ้าเลขบนสามตัว 697 ครับผม สามตัวเม็ดเดียว ตัวเดียว 697 ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ บ่าวหน่องหาตัวเลขมาฝาก แต่ว่าเอฟซีสิมักบ่ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ เว้าตรงๆ เว้ากันตรงๆ บ่าวหน่องเป็นคนที่เว้าบ่ค่อยม่วนดอก บ่าวหน่องเป็นคนเว้าที่บ่ค่อยม่วน อีหลีครับ ตัวจริงบ่าวหน่องเป็นคนเว้าบ่ม่วนเด้ แต่ว่าความจริงใจบ่าวหน่องมีให้ 100% ครับผม หลายคนที่เห็นบ่าวหน่องก็อาจจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บ่าวหน่องเป็นคนเว้าบ่ม่วน เป็นคนที่เสียงเว้าบ่ม่วน เสียงมันแห้ง เสียงมันแห้ง เสียงมันแตก มันก็เลยกลายเป็นคนเว้าบ่ม่วน เว้าอีหยังออกมาแล้วมันบ่น่าฟัง เพิ่นว่า <laughs> ใครแน่แต่เสียงหัวเราะพุ้นน่ะ <laughs> เนาะ <laughs> เอา เลขพ่อบุญครับ ย้ำอีกเทื่อนึง เลขสามตัว หางเดียว เม็ดเดียวครับ 697 ครับผม 697 แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมเลขตัวเก่าแหละ อย่าถิ่ม เพิ่นว่า ซื้อติดไว้แน่ 5 บาท 10 บาท เพิ่นว่า 738 อันนี้คือเลขตัวเก่า เพิ่นบอกว่า ลองเบิ่ง เพราะว่าบางเทื่อให้เลขมาแล้วมันมักมาย้อนหลังหน่อยๆ เพิ่นว่า มันมักมาย้อนหลังหน่อยๆ <coughs> ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะ เลขเก่ามันมักมาย้อนหลังหน่อยๆ เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 16 กันยา 66 ครับผม เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอให้ทุกคนมีโชคไปนำกันทุกๆ งวดครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องตลอดไปนะครับเนาะ เลขอาจารย์นิรนาม บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว เลขไอ้ไข่บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว มักบ่ คันมักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเลขแม่ฮันนี่บ่าวหน่องสิไปขอพระสุดท้ายเด้อ เลขแม่ฮันนี่บ่าวหน่องสิไปขอพระสุดท้าย แล้วก็มีเอฟซีทางกันทรม เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขอศาลปู่ตา งวดนี้เพิ่นสิขอศาลปู่ตา เพิ่นสิขอ อาจจะเป็นแลงวันพระ แลงวันพระ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปครับ ขอยามคืน ขอแลงวันพระ ขอยามคืน หลักกิโลบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ไป งวดที่แล้วก็เพิ่นก็ให้โชคอยู่ หลายคนก็ได้โชคกับเพิ่น หลายคนก็ถามหาอยู่ว่ามื้อใดสิไป ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปครับ อาจจะบ่ได้ไปคืนวันพระดอก เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องอาจสิไปหลายหม่อง อาจสิไปหลายหม่องแล้วก็คืนเดียวอาจสิเฮ็ดบ่ทัน มันสิเดิก มันสิค่ำก่อนเนาะ เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงบ่าวหน่อง บ่อยากให้บ่าวหน่องไปยามกลางคืนหลาย เพราะว่ามันอันตราย แต่หลายคนก็มักครับ มักให้บ่าวหน่องไปยามคืน เพราะว่าอิหยังล่ะ เพิ่นมัก บางคนบอกว่าไปเฮ็ดแล้วก็เอามาใส่เสียงดนตรี แบบคือสิใส่เสียงดนตรีงวดก่อนนี่เด้อ เพิ่นว่า เบิ่งแล้วมันได้อารมณ์ดี เพิ่นว่า มันได้อรรถรส เพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับผม งวดนี้เลขพ่อบุญมาย้ำอีกรอบนึงครับผม 697 697 สามตัวบนเม็ดเดียว เลขล่างวิ่ง 2 เน้น 2 32 42 52 62 72 82 แล้วก็ 92 ครับผม ลองซื้อไว้เบิ่งครับเด้อ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนละครับผม งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันคือเก่าครับผม ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง แม่ฮันนี่ ปู่พญานาค และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ และก็ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน รับโชคก้อนใหญ่ จับเงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ